อันนี้ยูนิฟอร์มไม่ใช่สี
เก็บโต๊ะ
มาหนึ่งคนละ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆน้องๆทั้งหลาย วันนี้เราจะมาบอกว่า เดี๋ยวรออีกนิดนึง โอเคห้าร้อยกว่าละ ทุกคนครับวันนี้เนี่ยเราจะมีเอ่อ The Trainee อี พี เจ็ด นะครับ แต่ว่าระหว่างที่
อ่อน
ออนเนี่ยมันจะเราจะอยู่บนเครื่อง
ใช่
ฝากทุกคนแฮชแท็กให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเราลงเครื่องเดี๋ยวเราจะไล่อ่านให้หมด อีเกม เวฟหาเกมก่อน เวฟเวฟ
เว็บเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทักทายไง
สกายเวฟหาสกายก่อน เวฟเวฟ
ทุกคนฝากเอ่อแฮชแท็กวันนี้ อี พี เจ็ดด้วยนะครับ แล้วก็ อี พี เจ็ดกันยังไม่รู้เลยเป็นไงบ้างจำไม่ได้
ใช่แต่เขาบอกว่ามันจะมีแบบดราม่าเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้ว
ใช
อยากให้ทุก่คน เดี๋ยวเดี๋ยวสองทุ่มนี่สองทุ่มยัง ที่นู่นสองทุ่มยัง
กำลังจะแล้วนะใช่ป่ะเพราะนี่เรากำลังจะสาม
โอเค
ดาบไว้แล้วค่ะพร้อม
อีกหนึ่งนาที
โอเคครับ
อีกหนึ่งนาทีเราเล่นแท็กกันนะครับ อี พี เจ็ด เราดูฮาฟจากสกายฮาฟสกายครับ
ภูวินด้วย
ครับ
ภูงิน
ภู
สวัสดี
ภู
วิน
ภูวิน
งินภูงินกลับถึงกรุงเทพยังภูงิน
ยังพรุ่งนี้
ยังเหรอ
ภูวิน
ยังยังเพิ่งเพิ่งโชว์เสร็จวันนี้
การเพิ่งจบ
ภูงินภูงินเดินทางทั้งหมดสิบเจ็ดชั่วโมงใช่ไหมครับ
สู้ๆนะ
จากกรุงเทพ
ไปถึง
ไปถึงนะฮะ แล้วก็
ที่เชียงเตา
แต่ภูงินนอนสิบห้าชั่วโมง
แต่ภูงินนอนไปอีกสิบห้าชั่วโมงสองวันแล้วครับภูงิน
น้องภูวิน
รับทราบครับ
รับทราบครับผม
พี่เบบี้บอกว่าสู้ๆ
เอบี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่เบบี้ครับ พักผ่อนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราอยู่ในดิสนีย์แบบ
พรุ่งนี้พี่เบบี้ก็เป็น free day ใช่ไหมครับ
สอหลูรูดีคืออะไรอ่ะ
สอหรูรูดี
อีอีเกมอีเกมมันพิมพ์มาสอหลูรูดี
คืออะไรอะเจม ภาษาลู สอหรู
สอ สอ
หล่อดูดี
สอลูลูสอให้น้องพิมพ์ใหม่ได้ปะ
สอรู
สอลูลูดีหล่อเห
รอรอ
อ๋
รอ
หล่อเหรอหล่อ
หล่อ
อ
พูดอย่างนี้เหรอ
หล่อพูดว่าอะไร
สอรู
หรอ สอสอสอลูหล่อสู
หล่อสู้
หล่อสู้
หล่อสู
เบิร์ดกะโหลกแตก
พุงอินเพิ่งเสร็จเมื่อกี้พุงอินบอก
หล่อสู่
อ๋อพุงอินเพิ่งเสร็จ พุงอินบอกว่าเดินทางสิบแปดชั่วโมงค่ะ
เอาสิบแปดไปเลย
อืมตกชั่วโมงนึงไม่ได้เลย
ไม่ได้น้องเขาทวง
รอรอดูพรุ่งนี้เช้าพุงอินบอก
รอดูพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก่อนรอดูรอดูอะไรพรุ่งนี้เช้าวะ
เรารู้ว่าขากลับอีกกี่ชั่วโมง
อ๋อรอดูขากลับของมัน
อ๋อโอเคโอเค พี่เบบี้หัวเราะมาเลยค่ะ
โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงเวลาเล่นแท็กของเราแล้ว
ฝากอ่ะฝาก
เจมบอกว่าโทษโทษ หล่อสู่นะจ๊ะ
สอหลูรูดีเดี๋ยวกูจะเอาไปเล่น สอหลูรูดี
สอลู พี่มาเป็นสอลูลูดี
สอลูรูดี
งงไปทั้งโต๊ะ
รักนะ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวเราจะเหมือนพุงงินนะฮะ <laughs> ใช้
พี่ออฟใส่
ใช่ทุกคน
เวลา
หมวกแล้ว
ฝากด้วยนะครับ
เหมือนย้อนกลับไปเป็นพี่ปิ๊กเลย
อ่าให้ spoil อะไรนิดนึงไหมมีอะไรไหม spoil อะไรนิดนึงไหมให้ดู
เออ spoil หน่อยไหม
มีดราม่า
เฮ้ย
บอกเลยมันจะมีอีก
เหรอเริ่มเลยเหรอ
ไลอัน
คนนึงเข้ามาว้า
ว้าย
ย
ไลอันยังไง
ไปแล้ว
ฉันนั่นแหละ